เอาเงินเข้าไปใช้หมดแล้วไง
เออเอ้ยแต่นี่ถ้าเขาเอาเรื่องมาโดนนะเขาไม่เอาเงินไปใช้เออ
อืม ก็ออกข่าวไงก็ ต้อง ต้องหาเงินมาคืนเขาไง
ใช่ต้องหาเงินมาคืนเขาไม่งั้น
ก็ทนายอะไรเขาบอกว่ามัน
ข้อหายักยอกทรัพย์
มันยักยอกทรัพย์ได้
อืมยักยอกทรัพย์ได้
แจ้งข้อหาโดนจำคุกสี่ปีมีค่าปรับหนึ่งบาท
อืม ใช่ ไม่ได้นะเราโอนเข้ามาผิดนี่เราใช้ไม่ได้
ว้าววันนี้มีไข่พะโล้มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกเมื่อวานไม่ได้กิน
กินวันนี้
ของลุงไงที่ว่าเคย
อืม
นึกว่าโอนผิดบัญชีโอนเข้าบัญชีตัวเองอีกบัญชีหนึ่ง จะโอนให้แม่
ใจหายเลย สวัสดีค่ะทุกคน
แล้วมัน มันตอนนั้นมันสมัยนั้นมัน เอ ที เอ็ม เนาะแล้วคนเข้าแถวยาวไงแล้วก็รีบกดเสือกไปกดไอ้บัญชีหนึ่งของตัวเองเราไม่ได้ดูชื่อไงทางบ้านก็รอเอ๊ะไม่เห็นมาสักทีบอกโอนไปแล้วเอาไปหาโอนให้ใครไปเนี่ย โอ๊ยไปธนาคารธนาคารบอกก็บัญชีคุณไง
ชาเลยวะเนี่ยอืมชาเลยกลับออกมากลับ
ไอ้กรุงไทยอ่ะกรุงไทยเก่าเราอ่ะ
กลับออกมาหน้าชาเลยวะอ้าวกูโอนผิด
เออ ไม่แล้วเราเสือกโทรไปอีอีเบอร์บัญชีเราอ่ะแต่เป็นเบอร์โทรใครไม่รู้
เอ้า
ผู้ชายรับเขาบอกอ้าวเหรอครับเดี๋ยวผมโอนคืนให้นะครับไอ้นั่นก็เงินเข้ามึงแล้วเหรอมึงจะโอนคืนกูเนี่ย โอ้ยกูแล้วงงตัวเองว่ากูเบอร์เลยขนาดนั้นนี่เบอร์ไม่เบอร์เมื่อวานจะตำน้ำพริกแจ่วมากินกับพี่แก้ว
อืม
ตำเสร็จแล้วจะเอาเครื่องปรุงมาปรุงรู้ไหมเอาอะไรเทใส่ น้ำส้มสายชู
ไม่ดีแล้วพี่ชาลีไม่ดี
เททิ้งก็ดีนี่นี่จะเอาน้ำปลาร้ากับน้ำปลามาใส่
มาใส่น้ำส้ม
เออเอาขวดน้ำส้มมาเทปักปักเฮ้ยอะไรวะเนี่ย กูตายแล้วกูเบลอร์
คิดอะไรอยู่เปล่าอะ
ไม่ได้คิดทำเสร็จก็จะ
ใจลอยคิดอะไรอยู่
เอออะไรวะเนี่ยผมทิ้งหมดเลย
ไข่พะโล้ค่ะเพื่อนๆวันนี้
บ้าเสียเวลา
เออ ไม่ต้องกิน
เจียเคยผัดอะไรเนี่ยผัดปุ๊บ
อ่ะ
ใส่น้ำปลาแล้ว
ทุก
ไอ้
พอ
คนกินข้าวกับอะไรบ้าง
สัตว์
พอผัดเสร็จยังไม่ชิม
เพื่อน
ใส่น้ำปลา
ๆปลาหมึกอะ
ใส่
ใส่ เอากินไอ้เหี้ยเค็มจังวะ นึกจะกูใส่ไปสองรอบ
ถ้าเอามานี่ก็เหม็นเลยน้ำส้มไงกูถ้าเททิ้งเลย เสียดายมากเลย
ไม่ต้องกินเลย ไม่ตำใหม่ด้วย
โอ้พริกหมดแล้วพริกยี่สิบบาทตำหมดเลยคือเอาไปอบอ่ะอบในหม้อแล้วก็มาโขลกอ่ะ
อ๋อ เออ
เออ
อร่อยอ่ะ
ใส่น้ำส้ม
แล้วก็ว่าน้ำปลากูทำไมลงจากจากวะ
ปลามองไม่เห็นเหรอ
เออ
หยิบผิด
ใช่ ขวดมันติดกัน
หมาร้องจ้าเลย
ไม่ใส่นี่จะเมา
แล้วเราก็อะไรวะตอนเท
ไม่เมาก็บ้า
ไอ้ ที่หมามันตกใจแล้วเสียงชนสังกะสีนะ
ไปทำหน้ายักษ์หน้ามันเนี่ยมัน
เออ
มันเห่ามันจะกัดหมา
กะจะเตะไงกะจะเตะแหม
อร่อยอ่ะเพื่อนๆ ไข่พะโล้ตอนเช้า
เข่าดีนะเข่าดีนะไอ้เหี้ยเตะ
กินง่ายๆก่อนทำงาน
จับสังกะสี
หงายท้อง
ยังไง
มันน่ากว่านะแบบเนี้ยเวลา มันโยกโยกไปไกลๆนะ
เอา
ไกลหวิวเลยนะ
ก็ไป จะให้เมียกูตายนี่เอา ให้นั่งอย่างนี้ ตีบแม่งจะลอยละลิ้ว
แต่มันหวิวเลยนะแบบเวลาไอ้นี่ไปไกลๆนะ ขนาดไอ้ที่เราเล่นกันเนี่ยที่มันมีเชือก สองข้างอ่ะ นั่น
นี่เหมือน
ถ้าแกว่งไปไกลๆ
ภาคเหนือเปล่า
แกว่งแรงๆอ่ะโอ้โหยังหวิวเลยอ่ะ
เหมือนภาคเหนือ หนีนั่นเลยกังหันลม
เอากังหันลมนี่เขาค้อ
วังตะคองปะวะเนี่ย อ๋อเขาค้อเขาค้อก็มีกังหันลมเหรอพี่
นี่เพิ่งมาผ่านนี่
อ๋อ
ตรงนั้นอ่ะตรงตรงนั้นมันก็มีรถชิงช้าอยู่
เดี๋ยวกินขนุนด้วย
ไม่เออไม่กิน
กินไม่เป็นเหรอ
กินได้แต่ว่าไม่ไม่ค่อยกินที่มันแน่น
ตรงไอ้สวนดอกไม้อ่ะมันก็มีโลชิงช้าอยู่
กินแล้วมันตีขึ้น แต่พี่แค่ดีแค่แก่แล้วอ่ะพี่ กินอะไรนิดอะไรหน่อยเออไม่
แก่แล้ว
แก่แล้วไม่มีอะไรดี
ยอมรับว่าแก่แล้ว กินแล้วมันตีขึ้นเลยมันแน่นหน้าอกตี โอ
มันไม่หวาน้จัด
ยจะมาสวยแท้วะ
เรียนชอบกันนะ
สาวเขาสร้างวัน
นะ
เรียนชอบ
ชอบอ่ะเลย
สร้างเขาจ้างเฮ็ดบ้านเฮ็ดจากหลัง
นี่ ทำอะไรอ่ะ
เจอช่างอย่างนี้เทนเป็นไง
สร้าง
โอ้ยใส่เฝ้าเฝ้าช่างทั้งวันเลยว่ะ
ช่างขาวจัง ไม่ใช่ ช่างบอกไม่ต้องรีบปลูกครับปลูกไปเรื่อยๆก่อวันละก้อนก็พอ
ก่อวันละก่อวันละก้อน
ก้อนสองก้อนก็
อืม
จะอยู่นาน
เออ โอ้ยงามเลยวะ
กินหมดไปเลยเพื่อนๆคนเดียว
โอ้สวยว่ะ
อิ่มถึงกลางวัน ทุกคนกินข้าวกับอะไรกันบ้าง
เฮ้ยเจออย่างนี้นะ
ไม่ไปทำกินหรอมั้ง
ก็นั่นน่ะนี่
มันเต็มอยู่
น่ารักจังเลย
น้ำเดินเข้ามายังเนี่ย
นี่
น้ำเดินเข้ามายัง
เล่นอะไรกันเนี่ย
มาแล้วเหรอ
ๆน้ำมาแล้วอ่ะ
เอาเหรอไม่เห็นวะมาตรงไหนวะ
ปิดเทอมไง
อ้าวหมดไปลูกแล้วโหเร็วมาก
กินให้หมดไปเลย
แมวจะเล่นกันแล้ว
แล้วกินวุ้นเส้นกลางวันกินไป
ใช่
เดี๋ยวก็ล่วงไหลล่วงไปนู่นเลย
จะได้
ยังยัง
ทุกอย่างเหลือทิ้งค่ะ
ตก
หมูสามชั้นค่ะ
แมวกับหมา
ของอร่อยทำเอง ไม่มีเวลาถ่ายคลิปทำอาหารเลยเพื่อนๆถ่ายแบบถ่ายไลฟ์สดอะ ไปถึงช้า เมื่อวานหกโมงครึ่ง ไปธุระอีกบ้านหนึ่งมาก็เลยช้า
โอ้โหนี่ถ้า สี่จี ห้าจี แล้วอย่างเงี้ย
เกมดีกว่า
เออ
กินให้หมดไปเลยค่ะทุกคน
หมา
หนึ่งสองสามสี่ ตัว
หมา
โอ้ยลูกลูกลูกเอาไอ้นี่มายังไงอ่ะ ไอ้นี่มาไงเนี่ย
พวกพวกเขาไง เป็นลาย กันไง
เออ เออ
พวกพวกเดียวกันไง
เออนี่มาไง
ท้องหงายท้องหงาย
เอาดูดูดูขาต้องสั้น
อิ่มแบบจุกๆ
อืมอืม
ไม่มีผักสักนิดเดียว
เนี่ย
อืม เปิด
โอ้เด็ก
เขมร สุรินทร์ สุรินทร์บุรีรัมย์อะไร
ไม่เหลือค่ะ
นี่ อ้า ว้าว หล่อจังวะ
เกาหลี
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หมึกไม่ได้กิน
ไทยไทย
เก็บไว้ต่อ
ไอ้ประกวดพวกโมเดล ไอ้พวกไอ้นี่ ประกวด
จุกค่ะทุกคน
นักเรียนนี่
เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นแป๊บ
นักเรียนเนี่ย
เดี๋ยวมาเก็บ
มออะไรเนี่ย นี่ว่าว้าว
ทำไมอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> พี่สุชาติพรุ่งนี้เขาจะเลี้ยงน้ำ น้ำจดหน่อยว่าใครเอาอะไรบ้าง
พี่มิ้นเอาอะไร
เออแต่พรุ่งนี้นะไม่ใช่วันนี้พี่สุชาติเลี้ยง เมซอนพรุ่งนี้นะ ของพี่หนุ่มด้วยนะของ ถามทุกคนเลยตรงเนี้ยมีใครบ้าง ถามทุกคนนะแล้วน้ำค่อยไป ตัวพี่สุชาติด้วยนะ
ฮะไม่อะไรนะ
ถามไม่ใช่ถามทุกคนถามพี่สุชาติด้วยตรงเนี้ยมีใครนั่งบ้างแต่พรุ่งนี้นะพี่เจพรทุกคนเลย แชมป์แชมป์กับปอนแชมป์กับปอนทีหลังดีกว่าน่าจะมาทีหลังอ่ะเอาพวกเราที่มาเช้าก่อนแปดโมงครึ่งพี่จะต้องไปสั่งเขาไง แก early ไง แกเลี้ยง ฝั่งเนี้ยจดให้หมดแล้วค่อยไปให้พี่เพราะฝั่งนู้นอ่ะเรียบร้อยแล้ว อืม ใครมาก็ถามนะพี่ชงพี่ชัยนะ
โอเค
รวมพี่สุชาติด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวคนเดียว
ไม่ขาย
ไม่แน่ใจว่ามันเป็น
มันเป็นของกินด้วย
อะไรอ่ะ กลับมาที่เดิมค่ะทุกคน
ลืมสนิทเลยอ่ะ รอดไหมเนี่ย
กินด้วย
ระวังเสีย อ่ะพี่ชลีเข้ามายังบอกให้เขาเปลี่ยนแผ่นให้หน่อยดิ บอกให้เขาเปลี่ยนหลังคาให้หน่อยขี้เหร่มากเลยเอาตรงไหนไม่เอามาเอาไอ้ขี้เหร่มาให้เรา ห้อยตัว
เออบอกเปลี่ยนเธอหน้าบ้านน้ำหยด
เออหน้าบ้านน้ำหยด
น้ำหยดเปลี่ยนแผ่นหน่อย
รั่วรั่วด้วยใช่ไหมพี่แก้วข้างหน้าน่ะ ไม่ได้ดูเลยว่ะหนูอ่ะหนูไม่ได้ดู
เออไปไว้ริมดีกว่า
อะไรอ่ะ
แต่เขาเปลี่ยนแผ่นแป๊บเดียวแหละ
ห้องเราขี้เหร่มากเลยเปลี่ยน
ลอก เออ
แจ็คพอต
ทราบ
เดี๋ยวพาไปดูไปดูข้างหน้าก่อน
แผ่นหนึ่งเลยเหรอโถแผ่นแผ่น
แผ่นสองแผ่น
ไหนอ่ะ
เพราะเมื่อเช้าเที่ยงเลย
โอ้ นี่หน้าห้องเพื่อนๆเขาเรียกทำอะไรนะหลังคาแล้ว นี่หลังคาแล้วเพื่อนเนี่ย แต่จะเปลี่ยนตรงนี้มันเออทำไมแผ่นนี้มันอยู่ตรงนี้น่ะ เนี่ย นะ โล่งแล้วนะเดิมเป็นนั่งร้านจะไม่เห็นอย่างนี้นะ ตอนนี้โล่งนะรอคนเขาเรียกอะไรบริษัทรับเหมาอะมาเคลียร์ตรงเนี้ยเก็บของออกให้หมด ต่อไปนี้ก็เห็นชัดแล้ว เกี่ยวเกี่ยวอะไรยายหนุ่ยวะน้ำบอก พี่หนุ่มก็ต้องเลี้ยงเองว่าเอายายหนุ่ยอ่ะ แน่ เจ้าหน้าที่เขาฟังเพลงทุกคน ลิซ่า ไหนพี่เยลีลองเต้นท่าลิซ่าดิไหนลองอะ ไหนพี่เยลีเต้นนะ ท่าลิซ่านะ
แย่งแย่งแย่ง
อย่า บอกว่าอย่าอย่าอย่า
อ้าวน้ำหมด
เกือบหมด แต่ผมเติมไปเมื่อกี้นี่ไง เติมไปแล้ว
เพื่อนๆเราว่าเราเดี๋ยวเราลงไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราทำธุระดูงานดูอะไรตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า ขอบคุณที่เข้ามาชมกัน ขอบคุณคุณสุรรัตน์คุณชูชัยขอบคุณมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อน